ในการต่อสายใช้งานเบรกเกอร์กันดูด RCBO หนึ่ง พี บวก N หางหนูนะครับ สายลายทางด้านไฟเข้า เราก็จะต่อสายลายเข้าที่ขั้ว L ทางด้านไฟเข้าของ RCBO ครับ และที่ด้านไฟออกของ RCBO นะครับ เราก็จะเดินสายลายและสาย neutral ออกไปยังโหลดครับ ส่วนสาย neutral ของอุปกรณ์ในเส้นสีดำนะครับ เราก็จะต่อสายไปยัง neutral bar ครับ แล้วถ้าเราเกิดไปสัมผัสสายลายที่ชำรุดเบรกเกอร์ RCBO หนึ่ง พี บวก N หางหนูจะตัดวงจรหรือไม่ครับ โดยผมจำลองไส้กรอกชิ้นนี้นะครับที่ถูกต่อลงดินไว้เปรียบเสมือนคนที่ยืนอยู่บนพื้นดินครับ จากการทดสอบเพื่อนๆจะเห็นว่าหากเราไปสัมผัสสายลายที่ด้านไฟออกของเบรกเกอร์ RCBO เบรกเกอร์ก็จะตัดวงจรครับ แต่ถ้าเราไปสัมผัสกับสายลายทางด้านไฟเข้าเบรกเกอร์ RCBO นะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าเบรกเกอร์นั้นจะไม่ตัดวงจรครับ